สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์เรื่องจริงนะคะ จากตัวดิฉันเองนะคะ คือ ตายแล้วไปไหนนะคะ คือวิญญาณออกจากร่างนะคะ ดิฉันเคยมีประสบการณ์ วิญญาณออกจากร่างนะคะ คือป่วยนะคะ ป่วยเป็น วัณโรคแล้วก็ไข้ในปอดนะคะสองอย่างเลยนะคะ แบบรวมกันเลยนะคะเป็นเป็นอาจจะเป็นเวรกรรมเก่า ของดิฉันนะคะอาจจะเป็นกรรมเก่าชาติที่แล้วนะคะ ก็จะมาเล่าเรื่อง ประสบการณ์ คือดิฉันก็ไม่รู้นะคะแต่ ดิฉันเชื่อ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ประสบการณ์ดิฉันก็ เออดิฉันก็ชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะก็ ชอบทำบุญช่วยโรงพยาบาลช่วย มีนิดๆหน่อยๆก็ผสมเอ่อใส่ออมสินนะคะทุกปีวันคริสต์มาส บางทีก็ไม่ใช่คริสต์มาสก็มีนะคะแล้วแต่จะ วันเกิดก็มีนะคะ แล้วแต่ดิฉันจะมีจิตศรัทธานะคะเก็บเงินได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมากมายอะไรนักหนานะคะ แล้วแต่เรามีความสามารถที่เก็บได้คือตั้งใจหยอดกระปุกจริงๆนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง เอ่อ ย้อนหลังนะคะดิฉันป่วยเป็นวัณโรคกับไข้ในปอด คือว่า เป็นวัณโรคนี่ทรมานมากนะคะแล้วก็ไข้ในปอดคือทรมานยิ่งกว่าตก ตกนรกเลยนะคะ มันเป็นแบบ โอ้แบบอะไรที่ว่า ถ้าคนไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ ดิฉันเคย ประสบการณ์ดิฉันป่วยมาก หมอเขาไปเช็คว่าคุณเป็นไข้ในปอดนะเอาเป็นวัณโรคเป็นมีเชื้อแบคทีเรียด้วย เชื้อ แบคทีเรียในปอดนะคะ เป็นตุ่มๆในท้อง สะสมนะคะสะสมสะสม แล้วก็ปอดปอดอีกเต็มปอดเขาบอกเป็นล้านๆนะคะเป็นล้านๆเยอะมาก เขาบอก แล้วก็เขาก็บอกแฟนดิฉันบอกว่าเออดิ บอกดิดิฉันนะคะ สิริจันทร์นี่ป่วยคุณสิริจันทร์นี่ป่วยมากคือแฟนต้องทำใจแล้วนะคะ คือดิฉัน ดิฉัน ป่วยบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วป่วย แฟนพาไปส่งโรงพยาบาล ไปเอ็กซเรย์ดูอย่างเงี้ยโอ้ แล้ว คุณไปติดจากใครมาวันมันวัณโรคนะคะดิฉันก็ไม่รู้ไม่รู้ไปติดกับย่ามาหรือเปล่า ย่าฉันเป็นวัณโรคหรือเปล่าตอนเขาอยู่มีชีวิต เขามีชีวิตอยู่ดิฉันก็ไปดูแลเขาเขาก็ไอใส่ดิฉันบ้างอะไรก็ไม่เป็นไรดิฉันอาบน้ำให้เขา หมอเขาหมอเขาก็พยายามถามแฟนเราอีก เออ ติดกับใครมาอะไรเงี้ยนะแล้วก็หนูเออดิฉันก็จำไม่ได้นะ เออดิฉันก็พูดไปพูดมา ย้อนอดีตไปสามสิบกว่าปีนะคะ สามสิบกว่าปี อ๋อจำได้ เราติดจากตามานี่นะตาเขาเป็นนโรคตายวัณโรคตาย อืมเมื่อสมัยก่อนก็ หมอยาอะไรก็ยังไม่ถึงนะคะ มันทรมานมากนะคะเป็นวัณโรคไอเป็นเลือดนะคะดิฉันเป็นเลือดกระอักเป็นเลือด ไอไม่ เสมหะนะไม่ใช่เสมหะธรรมดานะ ติดแบบเหมือนแมงมุมเลยเกาะติดเลยนะคะเต็มไปหมดเลย เต็ม ทรมานหายใจ โอ้ย แล้วก็ปอดเนี่ย ตลอดเลยนะคะ หัวใจเหมือนเหมือนกับระฆังตีนะคะจึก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 ตลอดเลยเพราะว่าเราเป็นไข้ในปอดนะคะเพราะ ปอดเราก็ต้องการ สูดหายใจนะคะ มาหล่อเลี้ยงชีวิต หล่อเลี้ยงสิ่งร่างกายของเรานะคะ ดิฉันบอกไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวได้ฉัน ฉันไม่ไหวแล้วบอกแฟนฉันช่วยฉันด้วยฉันทำบุญฉันทำดีมาตลอดทำไมฉันเป็นอย่างนี้ ฉัน ทำไมคน ทำไมฉันไปทำอะไรไว้กับใคร ทางไม่ดีเอ้ยกรรมไม่ดีเราก็มีนะคะไม่ใช่ที่ฉันดีมาตลอดนะคะ มีดีก็มีชั่วเรามาสำนึกความดีนะคะเราก็ อยากทำความดีนะคะ ไม่อยาก ไม่อยากแบบถ้าเรามีทางเลือกเราขอเลือกทางสว่าง ไม่หันไป ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มสุราอะไรไม่เที่ยวเตร่อะไรนะคะ ตั้งใจทำมาหากิน ตั้งใจเอ่อ ช่วยเหลือผู้อื่นที่เขาเดือดร้อนกว่าเรานะคะ แล้วก็ คือมันเป็น ใจของดิฉันนะคะ แต่ดิฉันบางทีก็บางทีก็มันก็ มีความโมโหอยู่นะคะเพราะดิฉันก็ยังไม่รู้นะว่า ตายแล้วไปไหนคือต้องทำตัวอย่างไรให้มีความสุขมีบุญ อยู่ต่อไปนะคะ ก็ดิฉันก็ บอก แฟนบอกวันนี้ฉันก็ไม่ไหวแล้วนะฉัน ฉัน ป่วยหนักแล้วฉันไม่ไหวแล้วแล้วฉันไม่ได้นอนเลย เอ่อนั่นนี่พูดลัดๆหน่อยนะคะถ้าพูดยาวมันก็ยาวคลิปมันจะยาว ฉันไม่ได้นอนต้องสองวันสามวันตาฉันหลับแต่ฉันเห็นที่อะไรไม่รู้ คนตายเต็มไปหมดเลยแล้วที่นี่ พอวันหนึ่งเมื่อ ดิฉันก็พูดลัดไปเลยนะคะ เราดิฉันก็อยู่โรงพยาบาลเข้าวันที่สามนะคะคือ หนักมากเลยครับ ยิ่ง สี่สิบเอ็ด ประมาณสี่สิบเอ็ดนะที่ดิฉันจำได้ร้อนมากร้อนแบบ คือขอขอน้ำดื่มอะหมอเขาให้ดื่ม สองลิตรนะคะ สองถึงสามลิตรประมาณสองถึงเออสามลิตรที่จำได้ก็ให้สักถ้ายังมากเกินสี่ลิตรไม่ได้นะ กินแล้วชั่วไหม ตามซอกจักระเล่น่ะ ซอกมุมข้างหลังนะน้ำไหลเต็มเลยเปียกไปหมดเลย ไม่ร่างกายเราไม่เอาอะไรแล้ว คือคือธาตุแตกเนาะคล้ายๆธาตุแตก ธาตุแตกนะคะมันอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เหงื่อตรงนี้โอ้ยปวดตรงนี้ร้อนไปหมดเลยตำ หมดตับอะไรไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ดิฉันก็ บอก โอ้ย คือมันกลางคืนต่อมานะคะมันค่ำนะคะค่ำประมาณหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มเนาะบอกว่า แฟนวันนี้นะเขาจะมาเอาฉันแล้วนะ เหมือนกับพูดกับยมบาลนะคะเหมือนคนมีคนมายืนอยู่ ก็บอกนี่จะพาเธอคล้ายๆเหมือนเราขอรัดนะคะขอขอพูดรัดนะคะนี่จะพาเธอไป ไปดูเอ่อนรกไปลงนรกเขาพูดอย่างนี้นะ ว่าเขาก็ถือกระบองมานะคะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมใหญ่ตัวใหญ่มาก ยมบาลท่านยมบาลนะคะก็บอก แล้วฉันไปทำอะไรเนาะนึกในใจกรรมเก่าเราหรือเปล่า กรรมเก่าเรา นั่นหรือเปล่า แล้วทีนี้เขาบอก วันนี้แหละจะพาไปดูเขาพูดงี้นะ จะพาไป พูดแบบ คือหน้าบูดคือเขาไม่ยิ้มนะคะอยู่ประมาณไม่ยิ้ม แล้วก็ แล้วที่นี่เขาก็ บอกแฟนบอกแฟนโทรไปหาแฟนเลยนะคะ โทรโทรโทรวิดีโอคอลที่มีเห็นหน้าเราฉันขอลาก่อนนะ ฉันไม่ไหวแล้ววันนี้เขาจะพาฉันไปดู นรกเขาเขาพาฉันไปดูซุ้มเปรตน่ะเขาเข้าใจไหมว่าแล้วฉันไปทำอะไรฉันถึงไปดูซุ้มเปรตน่ะ ไปที่ ฉันไปเป็นเปรตหรือเปล่าฉันจะตายไปเป็นเปรตอะฉันทำอะไร ฉันทำอะไร บอกฉันฉันทำอะไรผิด ฉันทำบุญทำทาน ถ้าเข้าวัดฉันก็เข้าแล้วฉันไปทำกรรมเก่าฉันหรือเปล่าหรืออะไรเขาบอก แล้วเขาเขาพาไป แล้วที่นี่ฉันปวดมากเริ่มจะปวดนะ ปวดมากอะไรที่มันอยู่ในห้องเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะ มันไม่เหมือนเดิมตาเรามันเริ่มจะสางสางลงสางลง เหมือนก็ปิดทีวีเหมือนก็น้ำมันรถหมดอย่างนี้นะคะมันก็ สมองหรืออะไรเราก็ เหมือนก็ เหมือนคล้ายๆไปอุโมงค์เนาะ คือเหมือนที่เราเห็นแสงอุโมงค์นะคะมีมืดกระดำ มีมืดกระดำแล้วก็ดิฉันก็บอก โอ้ยไม่ไหวแล้วมันร้อนในปอดด้วยไม่ไหวแล้วจะเอาไปเอาฉันไปยังไงก็เอาไปเลย จะฉันจะไปเป็นเปรตแล้วเหรอเนี่ย ฉันทำอะไรผิด พูดร้องร้อง จะพาฉันไปไหนก็ไปไปเป็นเปรตก็ไปฉันร้อนฉันทรมานเหมือนไฟเผาฉันเลย เขาบอกเขาเขาก็ยืนรอ เราก็เหมือนก็เขาเหมือนโยมบาลท่านโยมบาลยืนรอนะคะ แล้วทีนี้ ดิฉันก็ไหว้ยกมือ ถือพระ หลวงพ่อทวด ถือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรัชกาลที่ห้า ท่านก็ช่วยเราไม่ได้ถ้าเราถ้า ถ้าเราตายหรือเราหมดอายุไขนะคะ แม้แต่นึกถึงบุญ บุญที่ข้าพเจ้าเคยทำมาไม่ขึ้นอะไรสักอย่าง คือหมดวาระกรรม เอ่อหมดวาระที่ว่าเรา เรามาใช้ชีวิตคือให้เราทำบุญอย่างนี้นะคะ คือแบบเหมือนกับน้ำขับรถอยู่ดีๆน้ำมันรถนี่หมดเลย บอกนึกถึงความดีอะไรไม่ขึ้นสักอย่าง ว่าการที่เราทำดีมาไม่มีเหลืออะไรหรอไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลยใช่ไหม ดิฉันก็พูดอย่างนี้นะแล้วก็ร้องไห้ปวดปวดทรมานทรมานมากที่สุด เหมือนไฟนรกเผาปะ ทีนี้ดิฉันก็บอกว่า จะไปก็ไปเจ้าค่ะ ถ้าไปขอลูก ตอนแรกดิฉันก็ไม่ยอมนะคะ บอกว่า ถ้าลูกได้ ลูกอยากทำบุญ คิดถึงก็เด็กๆมันอยู่ในสมอง คิดถึงว่าดิฉันอยากทำความดีคือให้ ทำบุญโรงพยาบาลให้เด็กที่เป็นโรคมะเร็งที่ป่วย โรงพยาบาลใหญ่ที่เขาใหญ่คือว่า คือที่ไหนเขา รักษาไม่ได้ก็ต้องมาโรงพยาบาลใหญ่นะคะ คือแบบ ช่วยคน โรคมะเร็ง มันเป็นอย่างนี้นะคะ จิตสุดท้ายดิฉันคือจะเป็นยังไงก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่าง ดิฉันอยากไป สวรรค์นิพพานดิฉันบอกสวรรค์นิพพานคือไม่อยากมาเกิดอีก ไม่อยากมาเกิดเจ้าค่ะดิฉันคิดถึงเด็กที่ว่าเป็นโรคมะเร็งที่จะอยากจะช่วยเก็บทุกปีเงิน ที่ได้ ทีนี้ ลูกก็บอก เขาบอกไปไปหมดเวลาแล้วจะมาคุย จะใครๆหมดเวลาแล้วจะไปไป ทีนี้วิญญาณกระตุกออกเลย ไม่ไปไม่ไปไม่ไปไม่วนวายในโรงพยาบาลเลยนะ วิญญาณกระตุกออก สองถึงสามทีกระตุกออก ออกออกไปเลยมันออกไปเอง แล้วยมบาลไม่ได้จูงมือไปนะคะ เหมือนกับจิตเราออกไปพร้อมกันรู้จิตไปเองไม่รู้ เป็นเราเราเห็น ร่างกายโอ้นี่นอนนอนอยู่นั่นนี่ใคร คือมันคือออกไปตรงทางตรงเลยนะมัน มันออกไปเลยมันเหมือนกับ อะไรที่เราชดน่ะ มันดึงดูดออกมาชด ถ้าเราไม่ออกเขาก็จะชดออก ออก ไปเจอ นรกก่อนเลยไปหลงอยู่ในนรกนรกนะคะหลงคือไม่มีใครพาไปเลย ตอนแรกยมบาลมาคุยแต่ไม่เห็นยมบาลพาไปแต่ไปเลยไปไปหลงอยู่ไอ้ นรกเปรตเปรต แล้วก็มีเอ่อ ที่ว่าเห็นภูเขาไฟนะ ที่ว่าลาวานะลาวา ยาวคือทางไปนรกนะภูภูเขาไฟระเบิดนะนะทางไปนรกนะคะ ไม่เวทุกที่นะมีตรงไหนตรงไหน ที่เสียงนรกเปิดที่ว่านั่นแหละลาวานั่นนะ ที่ว่าภูเขาไฟลาวาออกนั่นนะ ป่องออกมานะเป็นควันควันนั่นนะนรกเปิด แล้วจะเห็นแบบนี้ลาวาโอ้ยมีคุ้มเปรต ไม่อยากจะพูดเลย แบบโอ้ยไม่ไปแล้วไม่ไปเขาจะให้เห็นภาพโชว์ แบบไม่ใช่แบบคึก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 ไปเห็นแบบเป็นวักวักวักว่าเปรตแต่ดิฉันไปเจอแต่ซุ้มเปรตเลย เยอะแยะมากเลย ตัวใหญ่ น่ากลัว แบบจิตตกมาหมดเลยจิตดิฉัน กลัวสุดขีดแล้วก็ ไอ้ความเป็นจริงของดิฉันเนี่ยก่อนที่ดิฉันตายคือแบบร้อนมากหมอเขาก็ หมอเขาก็ดูเช็คเราประจำเธอตายก็ตายเออ อย่างนั้นนั่นแหละ ดิฉันก็ ไปเจอซุ้มเปรตสุเจอหลงอยู่ในนรกนะคะประมาณนั้นนะไม่มีใครพาไปไม่ได้เจอยมบาลอะไรพูดมาเจอที่ข้างบนจ้ะ แล้ว หลงอยู่ในซุ้มนรกไปตรงนู้นโอ้ยพอแล้วไม่เห็นพอแล้วพอแล้ว ทรมาน จน จนอันนี้พูดเรื่อง จนเจอแสงไฟแวบสว่างมา คล้ายๆพูดเนาะพระเจ้า พระเจ้าหรืออะไรเนาะ ลงมาจับเราดึงขึ้นไปสวรรค์เลย ดึงเราขึ้นไปสวรรค์นะคะ ไปเจอปลายอุโมงค์ ปลายปลายอุโมงค์ที่ที่ดิฉันเห็นนะคะ ออกจากนรกไปความมืด ปลายอุโมงค์ สว่างสว่างจ้า แล้วดิฉันก็ไม่เห็น เทวดาที่ว่าคล้ายๆพระเจ้านะคะ เทวดาที่นำตัวดิฉันออกจากนรก ออกมาขึ้นสวรรค์แล้วดิฉันก็ไปเจอเมฆ สว่างสวยมาก แล้วก็ทำไมเขามาพาเรามาอยู่ตรงหน้า เมฆตรงนี้นะ พามาเราดูอะไรอีกว่าโอ้ยมาดูอะไรอีกเจ้าค่ะ กลัวแล้ว แล้วทีนี้ว่า แล้วก็ ไอ้ปลายเอ่อ ปลายสวรรค์นั้นนะมีมีเทพองค์หนึ่งตัวใหญ่มาก ก็ซ่อนในเมฆใหญ่ เขาซ่อนแล้วเขาก็หันหัวออกมา แล้วก็ก้มมอง ก้มมองแล้วเขาก็พะเงกพะงักหัวเงี้ย แล้วเขาก็จะแต่งตัวเหมือนศาสนาคริสต์นะคะ พระเจ้านะ เหมือนศาสนา ผมเนี้ยหยิกยักโศกหน่อยหนึ่งแล้วก็เขาก็ทำนาเขาไม่ยิ้มนะคะ เขามาเปิดประตูให้ เปิด ประตูสวรรค์ให้นะคะ เป็นสวรรค์ของคริสต์นะคะดิฉันศาสนาพุทธนะคะทำไมดิฉันไปศาสนาคริสต์ดิฉันก็ไม่ทราบ เดี๋ยวจะมาเล่าความจริงทีหลังนะคะต่อคลิปหน้า ดิฉันก็ดิฉันก็มอง แล้วเขาก็ให้เขาเขาก็หกให้ให้เขาได้นะคะคือเหมือนดิฉันประตูสวรรค์นะคะ ดิฉันก็ไปจี้ รู้ไหมไปตรงไหนประตูสวรรค์นอกโลก นอกโลกแล้วก็ใกล้ดวงจันทร์ ไกลมากเลยแบบแต่จิตเราเนี่ยคือเป็นไวนะคะจิตเรามันไปไว จิตเราไปไวมากดิฉันก็ มอง โอ้ยเราอยู่ที่ไหนนี่ทำไมมีแต่นางฟ้า มีเมฆนางฟ้าเต็ม สวยงามมากระยิบระยับดาวทั้งนู้นดาวทั้งนู้นแล้วก็มีพระจันทร์แจ่มแจ่มจริง แจ่มคือเปลี่ยนสว่างเหมือนท้องฟ้าเลยนะคะพระจันทร์ สวยมาก แล้วก็ทีนี้เขาก็ให้ย้อนเวลา พระเจ้าเหมือนกับพระเจ้าเนาะ คล้ายๆสงสัยจะเป็นศาสนาคริสต์ค่ะ เพราะดิฉันก็ เหมือนก็ชอบนางฟ้านะเนาะ นางฟ้าอะไรเงี้ย ก็เขาก็ให้ ดูว่าต่อไปถ้าเราอันนี้ ดิฉันคิดเอาเองนะคะคือจะเป็นนิพพานสวรรค์นิพพานของศาสนาคริสต์หรือเปล่าที่ดิฉันจิต อธิษฐานก่อนออกร่างกายหรือเปล่า ดิฉันไม่เคย ว่าศาสนาพุทธเขาคริสต์ไม่ได้ ศาสนาคริสต์เขาพุทธไม่ไม่เคยลบหลู่อะไรทั้งนั้นนะคะดิฉันก็พูดความจริงดิฉัน เข้าศาสนาคริสต์โบสถ์ อธิษฐาน ทุกอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องไป เขียนว่าคริสต์นะไม่เข้าศาสนาพุทธนะดิฉันไม่นึกถึงไม่เป็นอย่างนั้นคือใจดิฉันว่างเปล่า คือไม่ไม่นึกถึงว่าเออต้องมาเข้าอันนี้เอาคือใจว่าทำดีได้ดีนะคะศาสนาไหน ที่เขาให้ทำดีได้ดีดิฉันก็จะทำอย่างนั้นนะคะ จะเข้าแบบ เหมือนกับ ไม่เหมือนกับ เหมือนกับนั่นแหละทำศาสนาได้ไม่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 อันนั้นนะคะ คือคุณคิดเอาเองนะคะไม่ว่าเอ้ยเขาพูดแล้วทำไมต้องไปคริสต์เขาคริสต์แล้วไปไม่มีนะคะดิฉันไม่ไม่เป็นอย่างนั้นดิฉัน ใจบริสุทธิ์ คือ คิดอย่างนั้นเองนะคะเป็นอย่างนั้นเองมันเป็นอย่างนั้นเอง คลิปไปโบสถ์ก็มีนะคะมีก็มีนะคะชอบไปโบสถ์วันคริสต์มาสอะไรเงี้ย เขาให้เห็นมาทั้งโลกนะคะ เกิดเหตุเอ่อโลก ก็ดิฉันช่วงนั้นนะดิฉันก็ เนาะมันก็เกิดเหตุหลายๆอย่างเนาะ ฤดูหนาวก็หนาวจัดฤดูร้อนก็ร้อนจัด ฤดูเอ่อหิมะก็หิมะตกเงี้ยนะ ดิฉันเห็น ถ้าวาระโลกหมดนะเขาให้เห็นไวมากอะ วาระโลกหมดเขามีแผ่นดินแตก มีแผ่นดินแตกแล้วก็มีเอ่อ เอ่อคนตายเยอะตายไม่เหลือนะไม่เหลือเลย คนน่ะจะตายช่วงที่ว่าหนาวตายคือหิมะตก ทุกที่เลยเต็มโลกคือขาวโพลงไปหิมะไปหมดเลย ร้อนคือร้อนฝนก็ฝน พายุก็พายุ แต่เราจะมา จบวาระโลกสุดท้ายคือหิมะตกไม่หยุดทั่วทั่วสารทิศ มันเห็นแบบนั้นเราดิฉันตกใจหมดโอ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นดิฉันโอ้ย ทำไมเป็นอย่างอันนี้อันนี้อันนี้พูดวิญญาณนะคะเป็นวิญญาณดิฉันได้เห็นนะ ที่ออกจากได้เห็นทำไมโลกมันน่ากลัวอย่างนั้น ทำไมเป็นอย่างนั้น คนตายไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือ หิมะเอเอเชียนอะไรก็ หิมะจะตกนะคะ ร้อนก็ร้อนจัดหรือเปล่าเราก็ไม่คิดเป็นงั้นดิฉันก็จะมาเตือนให้คนทำความดีไว้นะคะ ทำดีแล้วไม่สูญ ดิฉันเห็น โอ้สวยมากเลย แล้วก็ให้เห็นสวรรค์ของคริสต์นะไกล ติดกระดวงจันทร์คล้ายๆดวงจันทร์ดวงจันทร์โลกดวงจันทร์และศาสนาคริสต์ อยู่แบบอมตะหรือเปล่า ไม่รู้ดิฉันไม่เคยศึกษาดิฉันก็ไม่ได้ใส่ เออไม่ได้ ไม่ได้เออศึกษามากนะคะ ดิฉันไม่ใช่ไม่ใช่คริสต์นะคะ แต่ดิฉัน ดิฉันนับถือว่า ดิฉันอยู่ฟินแลนด์ ดิฉันก็ โบสถ์อะไรตรงไหนดิฉัน นับถือตลอดนะคะ ไม่เคยว่าโอ้ยดิฉันเป็นพุทธนะไม่ไป ไม่มีนะคะ ไม่มี ดิฉันจิตบริสุทธิ์ไป มีความทุกข์ดิฉันก็ไป กลับมามีความสุข คือ มีความสุขยังไงไม่รู้เพราะว่าเออโบสถ์ทำไมสงบ ศาสนาพุทธ เราไปก็ทำบุญมีความสุข เป็นอย่างนี้เองนะคะ ไม่เคย ไปอันนั้น แล้วก็มันเกิดขึ้นจริงแล้ว เพราะว่าดิฉันน่ะ ได้เห็นสภาพอย่างนั้นโลก แล้วก็เรียกก็เห็นแล้วก็ ก็พอพาเขาพากลับไม่ได้พากลับเหมือนก็ เขาเหมือนกับเซ เห็นให้เห็นนะเหมือนกับรถไฟอ่ะคล้ายๆเหมือน มันก็คล้ายๆน้ำเลือดอะไรเนาะเหมือนกับ นางฟ้านะเนาะเหมือนคล้ายๆรถไฟนะ นางฟ้ามาส่ง แล้วก็กลับออกจากเมฆ เมฆที่ว่า เทพองค์ใหญ่ๆประตูเมฆนะคะประตูสวรรค์เมฆองค์ใหญ่ๆเขาก็เปิดประตูให้เขาแล้วก็เขาปิดเงี้ยตึงเสียงดังโหสะเทือนหูดิฉันมากเลย แต่ดิฉันก็ กลับมาเข้าร่างคือเก่า ดิฉันก็โอ้ปวดตอนเช้ามาโอ้ ยังไม่ตาย เรายังไม่ตายเราเนี่ยเราวิญญาณเข้าคืนนะคะ ยังไม่ตายเหรอเนี่ย เพราะว่าพระเจ้าอ่ะ ท่านรู้เราคนไทยนะคะไม่ว่าติชาติใดๆ เจ้าอ่ะ ท่านน่ะถ้าเป็นคนดีอ่ะ ท่านรับ ท่านรับ บ้านที่แท้จริงก็อาจจะ เหมือนที่ว่าเนาะมนุษย์ มนุษย์เรา เกิดแก่เจ็บตายก็วนเวียนจนกว่าโลกแตกสลายเหมือนพระพุทธเจ้าสอนนะคะว่าไปนิพพานนะคะ นั่นคือความสุขที่แท้จริงนะคะความสุขที่แท้จริง ดิฉันก็ บางคนบอกนี่แหละ โลกมนุษย์แหละความสุขที่แท้ที่แท้จริงแต่สักวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดในโลกนี้นะคะแต่ดิฉันเคย เข้าศาสนาเอ่อยืหวาเนาะถ้าใครรู้นะคะยืหวาเขาก็บอกว่ารอโลกแตกสลายจะกลับมาเกิดเป็นคนดีทุกคนถ้าใครรู้นะ ศาสนายืหวานะคะ นั่นแหละ แต่ดิฉันก็ออกจากศาสนาไม่ได้ออกนะคะ ดิฉันก็ ไปเรียนรู้เออเขาก็สอนให้คนเป็นคนดีเหมือนกัน แล้วก็ไปดู เราก็เข้าศาสนาคริสต์เราก็ ด้วยจิตใจที่อยาก เราไม่อยากอะไรด้วยจิตใจที่เราอยากรู้อยากเห็นแล้วเราไม่เคย ดูถูกศาสนาไหนเด็ดขาดเลยดิฉันเป็นคนอย่างนี้ แล้วมาต่อคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ ชีวิตดิฉัน ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ พระเจ้าต้องช่วย ให้เรามาเกิดใหม่ชีวิตที่ดี ดิฉันอยากทำบุญ เยอะๆเป็นคนดี เชื่อไหมดิฉันฟื้นมา โทรบอกแฟนนะฉันไม่ตายแล้วนะ ไอ จะไปเห็นซุ้มนรกโอ้โหมันบอกไม่ถูกเนาะ เธอเอาแอลกอฮอล์เธอไปทิ้งไปหมดเลยฉันไม่อยากเห็น ฉันไม่อยากเที่ยวเตร่อยากกินแอลกอฮอล์ไม่อยากอะไรทั้งนั้น ไม่เอาทั้งนั้นเลยอย่าให้ฉันเจอนะ ฉันกลับไปฉันไม่อยากเจอแฟนบอกเชื่อไหมแฟนดิฉันเอาแอลกอฮอล์ไปทิ้งหมดเลย ดิฉันไม่เอาเลยเที่ยว ไม่เอา ผิดลูกผิดเมียไม่เอาเจอซุ้มนั่นแหละโอ้โห ผิดลูกผิดเมียเขาเที่ยวเตร่บาร์กลางคืน อาคุณเอ่ออาคุจร เที่ยวเตร่คืออะไรไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ดื่มเหล้า อืมผิดลูกผิดเมียเขานรกแบบร้อนทุรนทุรายมาก ไม่เอานี่ฉันไม่เอาขอทำความดี ดิฉันก็อยากจะขายผักนะคะ ขายนิดๆหน่อยๆมีถั่วงอกแล้วก็ผสมเล็กสมน้อยช่วยเด็กโรคเป็นมะเร็งนะ ปีที่แล้วดิฉันก็ หายปกติแล้วก็บอกแฟนบอก เริ่มจะหายนะคะมันก็เริ่มมีอาการไอเป็นกระอักเลือดแต่มันหายแบบเหมือนพระเจ้าช่วยเรานะคะ แบบหายแบบชึบๆขึ้นมาขึ้นมาไม่มีอาการตกเลยไม่มี เหมือนเราไปเห็นสวรรค์แล้วพระเจ้าส่งเรากลับมาคืน แต่ที่บนสวรรค์นี่สวยมากเลยนะคะมี มี ตอนที่จำได้ที่ที่เขาจะพาเราลงมาจากสวรรค์คือเหมือนกับนางฟ้าเหมือน เรียงเรียงกันเลยเหมือนรถรถไฟนะคะ <laughs> ให้เรามาทางประตูแล้วก็ ประตูสวรรค์ลงมานะคะมันก็ เราบอกว่าเออฉัน มโนเองหรือเปล่า แต่ฉันเห็นร่างฉันอยู่นะ มันกระตุกเหมือนกับ เออ เหมือนก็ไออะไรนะเขาบอกว่าเหมือนเหมือนดูดนะวิญญาณดูดถ้าไม่ดูดก็จะออกนะมันนั่นแหละ อืมตอนแรกเมายาหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่อะเราตายห้านาทีสิบนาทีประมาณนั้นก็ให้ ถ้าถ้าเราไปหลงอยู่ในซุ้มนรกนะคะ คงจะขึ้นมาไม่ได้ แต่ เนาะเราทำความดีพระเจ้าเราช่วยที่ฟินแลนด์หรือเราอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่ ใบนี้มีโลกโลกนี้มีหนึ่งใบ ทำความดีพระเจ้า ไม่แต่ว่าศาสนาไหนก็แล้วแต่นะคะ ศาศาสนาไหนแล้วแต่ถ้าเราอยู่ที่ที่ใดของโลกทำความดี ช่วยเหลือผู้คน ตกทุกข์ได้ยากหรือช่วยที่ว่าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย จิตของเราคือเมตตา เมตตาคือ เมตตาน่ะสวรรค์ท่านรู้รับรู้หมด ดิฉันรับรู้ว่าแฟนดิฉันเศร้ามาก ตอนที่ จิตฉันจะออก คนที่กำลังจะตายเขาจะรับรู้นะ ไม่ต้องไปร้องไห้นะคะ ไม่ต้องไปร้องไห้เสียใจ คนที่ตายก็จะไม่มีความสุข คือ ทำจิตให้ว่างดิฉันสั่งเสียแฟนให้หมด เงินที่ทุกบาททุกสตางค์คือช่วยโรงพยาบาล ลูกดิฉันไม่มาหาไม่เยี่ยมไม่เป็นไร ดิฉันไม่โกรธไม่อะไรที่ใครทำให้ฉันเดือดร้อน ที่ให้ดิฉันเป็นทุกข์ฉันอโหสิกรรมให้หมด ฉันจะไม่อันนั้นแล้วบอกแฟนดิฉันว่า เงินทองดิฉันมีก็ ยกให้โรงพยาบาลหมด ดิฉันพูดอย่างนี้ค่ะ ขอให้ดิฉันไปทางที่ดี ที่นี่ปวดทุรนทุรายมาตอนที่นี่ก็ เป็นมาทุรนทุราย ที่เล่ามานะคะ ก็มาดูคลิปต่อต่อไปนะคะทำคลิปยาวมากก็ ก็ค่อยๆค่อยๆมาต่อที่หลังแล้วกันนะคะ เรื่องของดิฉันนะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ